เอาจริงๆมันไม่น่าจะใช่กบยางนะครับตัวนี้เพราะว่ามันน่าจะเป็นโคตรกบยางนี่คือ Bubble Max จากค่าย Top Mobin ที่วันนี้เราจะรีวิวกันครับเริ่มจากตัวแพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับตัวนี้น่าจะเป็นแพ็กเกจมาตรฐานแพ็กเกจ standard ของทางค่ายด้านบนก็จะเป็นโลโก้แล้วก็มีกราฟิกด้านหลังเป็นลวดลายสัตว์ประหลาด ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้แล้วก็รายละเอียดการติดต่อหลากหลายช่องทางนะครับนี่คือแพ็กเกจครับสัมผัสแรกกับ Bubble Max จากค่าย Top Mobin นะครับก็ต้องบอกว่าตัวมันใหญ่โตมากๆจริงๆครับกับสเปค 6.3 เซนติเมตรน้ำหนักเซ็ตไว้ที่ 18 กรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ 5O เป็นเบ็ดพิฆาตเบ็ดสแตนเลสนะครับใบหลิวให้มา 2 ใบซึ่งขนาดของใบหลิวนี่ก็3เซนติเมตรเข้าไปแล้วเนื้อยางนะครับแข็งดีนะครับน่าจะทนทานบอกไว้ก่อนเลยนะครับเจ้าตัวนี้เซตมาไว้เพื่องานปลาชะโดโดยเฉพาะครับเริ่มเช็คสเปคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักกันเลยนะครับแจ้งไว้ 18 กรัมชั่งได้จริงก็อยู่ในสเปคเลยครับทดสอบการลอยน้ำกันหน่อยนะครับ Bubble Max น้ำหนัก 18 กรัมมันจะลอยน้ำได้หรือเปล่านะตรวจว่ามันลอยอยู่แล้วแหละแต่มันจะลอยแบบไหนล่ะ โอ้โหลอยเป็นเรือเลย Bubble Max ต่อไปแยกองค์ประกอบชั่งน้ำหนักกันหน่อยนะครับเฉพาะตัว body ของ Bubble Max น้ำหนักชั่งได้จริงอยู่ที่ 9.4 กรัมครับต่อไปมาดูที่ชุดห้องเครื่องกันบ้างใหญ่โตมโหฬารมาดูน้ำหนักของชุดห้องเครื่องชุดนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ 9.35 กรัมเริ่มวิเคราะห์ที่ตัว body กันเลยนะครับนี่คือกบยางหนังกลับออกแบบพื้นฐานจากทรงหยดน้ำนั่นเอง Bubble Max ตัวนี้นะครับเนื้อยางทนทานแน่นอนหนาเพราะว่าตัวมันค่อนข้างใหญ่นะครับขนาดความยาวของตัวสินค้านะครับวัดได้จริงอยู่ที่ประมาณ 6.3 เซนติเมตรเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ความกว้างของตัว body นะครับพื้นที่ใช้งานอยู่ประมาณ 3.5 ถึง 3.6 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความสูงของตัว body นะครับพื้นที่ใช้งานอยู่ประมาณ 2.9 เซนติเมตรนั่นเองนี่คือสรีระของ body Bubble Max จากค่าย Top Mobin ครับต่อที่ชุดห้องเครื่องกันบ้างนะครับชุดห้องเครื่องชุดนี้งานพิเศษล้วนๆด้านหน้าเลือกใช้เป็นลูกหมุนแบริ่งนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอน split ring เพิ่มระยะความยาวของตัวชุดห้องเครื่องนะครับโคตรใหญ่เลยนะครับ split ring ตัวนี้คล้องด้วยเบ็ดพิฆาตนะครับตัวนี้เป็นเบ็ดพิฆาต 5O นะครับเป็นเบ็ดแบบทางเดียวเอามาประกอบเป็นเบ็ด2ทางเพื่อใส่กับกบยางนั่นเองนะครับเป็นเบ็ดสแตนเลสด้วยวัสดุอย่างดีชุดท้ายนะครับใช้ลวดสลิงขนาดใหญ่คล้องด้วย split ring อีก2ตัวนะครับต่อด้วยลูกหมุนอีก1ตัวแล้วก็ split ring อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเป็นใบหลิวขนาดใหญ่นะครับเฉพาะใบหลิวความยาวตัวนี้ก็3เซนติเมตรแล้วเท่ากับกบยางตัวเล็กๆ1ตัวแล้วนะครับชุดห้องเครื่องชุดนี้บอกได้เลยนะครับงานชะโดเอาอยู่แน่นอนและนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดสำหรับโคตรกบยาง Bubble Max จากค่าย Top Mobin โดยนะท็อปนะครับขนาด 6.3 เซนติเมตรน้ำหนักเซ็ตไว้ที่ 18 กรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ 5O เบ็ดพิฆาตเบ็ดสแตนเลสอย่างดีมาพร้อมใบหลิวคู่นั่นเองวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปผิดพลาดประการใดในการบรรยายลงในคลิปนั้นอดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย